สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ ส่วนประกอบและหน้าที่ของดอก ดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศ ส่วนประกอบของดอก สตาเมน เกสรตัวผู้ พิสติล เกสรตัวเมีย เพตัล กลีบดอก ออวุล รีเซปทิเคิล ฐานรองดอก ซีปัล กลีบเลี้ยง ลีฟ ใบ วงเกสรตัวผู้แบ่งออกได้เป็นอับเรณู แอนเทอร์ ฟิลาเมนต์ ก้านชูอับเรณู วงเกสรตัวเมียแบ่งออกได้เป็น สติกมายอดเกสรตัวเมีย สไตล์ ก้านเกสรตัวเมีย โอเวอรี่ รังไข่ พิสติล เกสรตัวเมีย 3 ส่วนประกอบสำคัญได้แก่ ยอดเกสรตัวเมีย ก้านเกสรตัวเมีย รังไข่ สติกมายอดเกสรตัวเมีย มักมีขนเล็กๆ หนามเหนียวๆ ใช้ดักจับละอองเรณูที่ปล่อยออกมาจากเกสรตัวผู้ สไตล์ ก้านเกสรตัวเมีย ชูยอดเกสรให้อยู่ในระดับสูง ประโยชน์ในการผสมพันธุ์ เป็นทางผ่านของละอองเรณูส่งไปยังรังไข่ โอเวอรี่ รังไข่ เก็บรักษาไข่ออวุล สเปิร์ม ละอองเรณูผสมกับไข่ ปฏิสนธิพัฒนาไปเป็นเมล็ด สตาเมน เกสรตัวผู้ ส่วนประกอบสำคัญหลักๆ 2 ส่วนคือ อับเรณู ก้านชูอับเรณู แอนเทอร์ อับเรณู ผลิตและเก็บเรณู พอลเลน เมื่อสุกเต็มที่จะแตกออก ปล่อยเรณูให้กระจายไปผสมพันธุ์ทั้งดอกเดียวกันและดอกอื่น ฟิลาเมนต์ ก้านชูอับเรณู ชูอับเรณูให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายละอองเรณู ทำให้เรณูติดอยู่บนแมลงช่วยผสมเกสร ปลิวไปตามลมสู่ยอดเกสรตัวเมีย เพตัล กลีบดอก มักมีสีสันสวยงาม ช่วยดึงดูดแมลงและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ ปกป้องดอกจากสภาพแวดล้อมอันตราย ซีปัล กลีบเลี้ยง ปกป้องส่วนที่ยังไม่เปิด เช่น ดอกตูม จากสภาพแวดล้อมที่อาจจะเป็นอันตราย Receptacle ฐานรองดอก ช่วยให้โครงสร้างของดอกแข็งแรงและมั่นคง เมื่อดอกเริ่มกลายเป็นผลจะพัฒนาขยายขนาด เปลี่ยนแปลงตามชนิดพืช Leaf ใบ บทบาทหลักในการสังเคราะห์แสง แลกเปลี่ยนก๊าซ ควบคุมอุณหภูมิของพืช บางกรณีใบใกล้ดอกช่วยรักษาความมั่นคงของดอก ช่วยในการพัฒนาขยายผล ต่อไปเราไปรู้จักชนิดของดอกกันเลย ดอกครบส่วน complete มีครบทั้ง 4 ส่วน กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย เช่น ชบา บัว กุหลาบ ดอกไม่ครบส่วน incomplete มีไม่ครบ 4 ส่วน ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป เช่น กล้วยไม้ จำปี ฟักทอง ดอกสมบูรณ์เพศ perfect มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ภายในดอกเดียวกันผสมเกสรได้ด้วยตัวเอง เช่น กุหลาบ ลิลลี่ ทานตะวัน ดอกไม่สมบูรณ์เพศ imperfect มีเฉพาะเกสรตัวผู้หรือเกสรตัวเมีย ไม่สามารถผสมเกสรได้ด้วยตัวเอง ต้องพึ่งพาดอกอื่นที่มีเกสรตรงข้าม เช่น ข้าวโพด มะละกอ จำปา ดอกสมบูรณ์เพศ ดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ดอกกระบองเพชร ดอกกุหลาบ คือดอกที่มีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย อยู่ในดอกเดียวกัน สามารถผสมพันธุ์ในตัวเองได้ ดอกไม่สมบูรณ์เพศ ดอกมะละกอเพศผู้ ดอกฟักทองเพศเมีย หญ้ามิสแคนทัส หญ้าดอกชมพู เป็นชนิดของดอกที่มีแค่เกสรเพศผู้หรือเกสรเพศเมีย
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณที่รับชม และรับฟังไว้พบกันใหม่ ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ